เรื่องราวเกี่ยวกับชายไทยวัย 50 กว่าปีที่สูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักได้พบ และแต่งงานกับสาวงามชาวเนปาล3 คนในเนปาลประเทศที่มีเสน่ห์ดึงดูด และในที่สุดพวกเธอทั้งหมดก็ตั้งครรภ์ทำให้เกิดการเดินทางของชีวิตที่น่าอัศจรรย์ก่อนชมวิดีโอโปรดกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ลุงบุญมีชายไทยวัยเลยกลางคนเสียภรรยาไปนานกว่า 5 ปีแล้ว เขายังคงเก็บความทรงจำอันสวยงามกับภรรยาไว้ลูกๆของเขาก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ และมีครอบครัวกันหมดแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นภาระของลูกๆเขาจึงตัดสินใจเดินทางรอบโลกตามลำพังในส่วนลึกของจิตใจเขายังคงมีความปรารถนา และความคิดถึงวัฒนธรรมเนปาลมานานแล้ว เมื่อพูดถึงเนปาลสิ่งที่คนมักนึกถึงเป็นอันดับแรกคือเทือกเขามาลัยอันลึกลับ และวัดโบราณในรายงานข่าว แต่ลุงบุญมีตัดสินใจที่จะละทิ้งอคติทั้งหมด และก้าวเท้าเข้าสู่ดินแดนแห่งนี้ด้วยตัวเอง สิ่งแรกที่เขาไปถึงคือกาฐมาณฑุ ในฐานะเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์สถานที่ทางประวัติศาสตร์ เช่นจัตุรัสเดอร์บาร์และวัดลิงมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดจากสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ของกรุงเทพอย่างไรก็ตามลุงบุญมีกระตือรือร้นที่จะสัมผัสวัฒนธรรมเนปาลที่มีกลิ่นอายของประเพณีดั้งเดิมอย่างเข้มข้นมากกว่า ต่อมาเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเมืองพอแคเรอซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขาทางตะวันตกของเนปาลตามคำอธิบายพอแคเรอมีภูเขาอนาพูนปกคลุม ด้วยหิมะเป็นฉากหลังทิวทัศน์สวยงาม และเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเล่นร่มร่อนและการเดินป่าคำอธิบายนี้ทำให้เขาหลงใหล ในฤดูใบไม้ร่วงลุงบุญมีมาถึงพอแคเรอทะเลสาบฟูสีฟ้าครามสะท้อนภาพภูเขาหิมะร่มร่อนสีสันสดใสบินอยู่ในอากาศเสียงระฆังของวัดโบราณดังก้องอยู่ในหุบเขาและร้านค้าเล็กๆริมถนนขายงานฝีมือ และเครื่องเทศสิ่งเหล่านี้ ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายอย่างยิ่งในขณะนั้นลุงบุญมีคิดว่าเขาอาจจะอยู่ที่นี่เป็นเวลานานอันที่จริงเขาไม่ได้สัมผัสความสงบที่หายไปนานแบบนี้มานานแล้วซึ่งทำให้เขามีความสุข ลุงบุญมีดำเนินธุรกิจบริษัทค้าผ้าไหมขนาดเล็กในประเทศไทยมาโดยตลอด ดังนั้นเขาจึงจับตาดูโอกาสทางธุรกิจในต่างแดนอยู่เสมอไม่นานเขาก็ได้สัมผัสประสบการณ์โดยตรงถึงส่วนผสมที่เป็นเอกลักษณ์ของเนปาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ้าขนสัตว์และเครื่องประดับเงินซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกเขาได้ลิ้มรสชาดำเนปาลเป็นครั้งแรกในตลาดดั้งเดิมของพอแคเรกลิ่นหอมเข้มข้นและรสชาติที่ค้างอยู่ในคอทำให้เขาประทับใจเมื่อเขาเห็นว่าเครื่องเทศถูกนำมาใช้ในอาหารเนปาลอย่างชาญฉลาดเขาก็ตระหนักว่าส่วนผสมเหล่านี้มีศักยภาพอย่างมากในประเทศไทย และแม้แต่ตลาดเอเชียตะวันออกทั้งหมด ด้วยวิธีนี้ธุรกิจการค้าส่วนผสมขนาดเล็กของลุงบุญมีค่อยๆขยายตัวเขาได้สร้างมิตรภาพที่แน่นแฟ้นกับพ่อค้าในตลาดได้รับความไว้วางใจจากพวกเขาและเริ่มส่งออกสินค้าไปยังประเทศไทยไม่นานผู้ซื้อจากภูมิภาคต่างๆก็แสดงความสนใจข่าวลือแพร่สะพัดว่ารสชาติเนปาลแท้ๆสามารถนำเสนอได้อย่างสมบูรณ์แบบในประเทศไทยธุรกิจการค้าขนาดเล็กของลุงบุญมีค่อยๆได้รับความสนใจ ชาวพอแคเรเป็นมิตรกับชาวต่างชาติที่ไม่คุ้นเคย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีชาวบ้านจำนวนมากที่ชอบดูละครไทย ยอและรายการวาไรตี้ของไทย พวกเขาสนใจวิถีชีวิต และวัฒนธรรมอาหารในละครเมื่อพ่อค้าบางคนเห็นลุงบุญมีพอวกเขายังเลียนแบบคำพูดติดปากของรายการวาไรตี้ไทย ด้วยภาษาไทย ที่ไม่ค่อยได้มาตรฐานทำให้ทุกคนหัวเราะลุงบุญมีอย่างกระตือรือร้นที่จะสอนภาษาไทยง่ายๆให้พวกเขาด้วย ประโยคนี้ต้องพูดแบบนี้ใส่สำเนียงไทยหน่อย ในปฏิสัมพันธ์ที่อบอุ่นนี้ลุงบุญมีค่อยๆมองว่าเมืองพอแคเรเป็นบ้านของเขาเองแม้ว่าความว่างเปล่าจากการจากไปของภรรยาและความเหงาจากการที่ลูกๆไม่ได้อยู่ข้างๆยังคงอยู่แต่สายตาที่อบอุ่นและความห่วงใยที่ผู้คนที่เขาพบที่นี่แสดงให้เห็นก็ทำให้เขามีกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป หลังจากที่ลุงบุญมีตั้งรกรากในพอแคเรเป็นเวลา1 ปีธุรกิจของเขาก็ค่อยๆมั่นคงชาวเนปาลรอบๆก็เริ่มแสดงความสนใจในการค้าของไทยและต่างก็แสดงความเต็มใจที่จะให้ความช่วยเหลือด้านการแปลหรือการจัดการในท้องถิ่นในกระบวนการนี้เขาได้พบกับผู้หญิงหลายคนซึ่ง3 คนเดินเข้าไปในชีวิตของเขาอย่างลึกซึ้ง ผู้หญิงคนแรกคือผู้เด็กสาววัย 20 ต้นๆที่มีบุคลิกร่าเริง และมีชีวิตชีวาเธอเป็นลูกสาวของเจ้าของร้านชาดำในตลาดลุงบุญมีมักจะมาที่ร้านนี้ทั้งสองจึงงอคุ้นเคยกันโดยธรรมชาติผู้จะชอบดูละครไทยมากและชอบพูดคุยเกี่ยวกับอารมณ์ของตัวละครในละครกับลุงบุญมีคุณลุงขนูชอบเรื่องราวความรักในละครไทยมากเลยค่ะ แล้วก็อาหารในละครก็ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ ลุงบุญมีคิดว่าสายตาที่อยากรู้อยากเห็นของผู้จะน่ารักมาก และในขณะเดียวกันก็ภูมิใจที่ได้แนะนำวัฒนธรรมไทยให้เธอรู้จัก ผู้หญิงคนที่สองคือนิเชเธอเรียนวรรณคดีอังกฤษที่มหาวิทยาลัยพอแคเรอและเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษ และภาษาฮินดีโดยบังเอิญเธอเริ่มช่วยลุงบุญมีในการจัดการงานแปลทั้งสองจึงคุ้นเคยกันเธอมีบุคลิกที่สงบ และมีความละเอียดอ่อนแต่บางครั้งในระหว่างกระบวนการแปล เธอจะถามคำถามเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยกับลุงบุญมีครอบครัวในประเทศไทยเต็มไปด้วยความอบอุ่นของมนุษย์และความอบอุ่นในครอบครัวเหมือนที่แสดงในละครทีวีจริงๆเหรอคะ ลุงบุญมีตอบเธอตามประสบการณ์ส่วนตัวของเขาและเล่าเรื่องราวของเขากับครอบครัวอย่างตรงไปตรงมานิเชอร์ประทับใจในความจริงใจของเขาและลุงบุญมีก็ชื่นชมสติปัญญาที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ ผู้หญิงคนที่สามคือลอลิเธอเป็นลูกสาวของเจ้าของฟาร์มที่อาศัยอยู่นอกเมืองพอแคเรอเธอเรียนรู้เทคนิคการปลูกและแปรรูปชาดำและร่วมมือกับลุงบุญมีในการส่งออกชาดำไปยังประเทศไทยเธอมีบุคลิกร่าเริงเสียงดังและบางครั้งก็พูดเล่นโดยไม่คำนึงถึงอะไรพ่อของฉันให้ฉันเรียนรู้งานในฟาร์มบอกว่าสักวันหนึ่งฉันจะสามารถทำธุรกิจส่งออกเองได้ไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานกับเจ้านายชาวไทย ตอนนี้มันสนุกมากเลยค่ะ ลุงบุญมีและเธอทำงานร่วมกันในการเก็บชาในฟาร์มและสำรวจความเป็นไปได้มากขึ้นสำหรับธุรกิจนี้ ผู้หญิงทั้งสามคนนี้มีบุคลิกและภูมิหลังที่แตกต่างกันแต่พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน พวกเขาปฏิบัติต่อลุงบุญมีในฐานะคนจริงใจ ไม่ใช่คนต่างชาติธรรมดาพวกเขาเคารพเขาและลุงบุญมีก็มีความรู้สึกของมนุษย์ที่มากกว่าหุ้นส่วนทางธุรกิจ อันที่จริงลุงบุญมีไม่ได้คิดที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ตั้งแต่แรกความทรงจำของเขากับภรรยายังคงฝังลึกอยู่ในใจอย่างไรก็ตามสภาพจิตใจของผู้คนจะเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม และโอกาสความแปลกใหม่ของเนปาลความกระตือรือร้นและความเมตตาของผู้คนในท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งความห่วงใยและความเอาใจใส่ที่ผู้หญิงทั้งสามคนนี้แสดงออกมาค่อยๆเปิดหัวใจที่ปิดสนิทของเขา ผู้จะบางครั้งจะส่งชามาเนปาลให้เขาพร้อมรอยยิ้มคุณลุงคือสมบัติของพ่อแคเรค่ะ ลุงบุญมีสัมผัสได้ว่าพลังงานที่มีชีวิตชีวาของเธอได้จุดประกายหัวใจของเขาอีกครั้งนิเชอจะนั่งเงียบๆข้างๆเขาและจดบันทึกคำอธิบายของลุงบุญมีเกี่ยวกับภาษาไทยอย่างตั้งใจพยายามที่จะเข้าใจเขาลุงบุญมีสัมผัสได้ถึงความไว้วางใจและการแลกเปลี่ยนทางปัญญาอย่างลึกซึ้งจากทัศนคติของเธอลอลิมักจะพูดคุยและหัวเราะกับทุกคนขณะทำงานพูดเล่นกับผู้คนในฟาร์มด้วยความกระตือรือร้นรูปลักษณ์ที่เต็มไปด้วยพลังของเธอนำพลังที่ยอดเยี่ยมมาสู่ลุงบุญ มี ผู้หญิงทั้งสามคนนี้แสดงความชื่นชมต่อลุงบุญมีในรูปแบบที่แตกต่างกันและผู้คนรอบข้างก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งนี้เช่นกันวันหนึ่งขณะที่ลุงบุญมีกำลังซื้อของในตลาดเขาได้ยินคุณปู่เจ้าของร้านคนหนึ่งพูดกับเขาอย่างกระทันหันว่าคุณลุงบุญมีช่วงนี้คุณเป็นที่นิยมในหมู่คนหนุ่มสาวมากเลยนะ เป็นเรื่องน่ายินดีจริงๆลุงบุญมีตอบด้วยรอยยิ้มที่เขินอายไม่มีอะไรผมแค่ตั้งใจทำงานเท่านั้นแต่ในใจของเขาเริ่มมีความรู้สึกที่ซับซ้อนต่อผู้หญิงทั้งสามคนนี้ วันหนึ่งผู้หญิงทั้งสามคนนี้มาเยี่ยมลุงบุญมีพร้อมกันโดยปกติพวกเธอจะพบกับลุงบุญมีเป็นการส่วนตัวเพื่อเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวแต่คราวนี้พวกเธอมีสีหน้าเคร่งขรึมพวกเธอเดินเข้าไปในที่พักของลุงบุญมีมองหน้ากันแล้วผู้จะก็เริ่มพูดว่าคุณลุงบุญมีครับพวกเราชอบคุณมากจริงๆนะคะนี่ไม่ใช่แค่ความสนิทสนมหรือความเคารพแต่มันคือความรักจากใจจริงค่ะ คำสารภาพที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ทำให้ลุงบุญมีตกใจ หลังจากที่ผู้จะพูดจบนิเชอและลอลิก็พยักหน้าเช่นการแสดงความในใจของพวกเธอพวกเราคุยกันแล้ว พวกเรายืนยันว่าความรักที่พวกเรามีต่อคุณลุงเหมือนกัน และถึงขนาดคิดว่าพวกเราสามารถสนับสนุนคุณด้วยกันได้ แม้ว่ากฎหมายเนปาลจะไม่อนุญาตให้มีภรรยาหลายคน แต่ในวัฒนธรรมของเรานานมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีแนวคิดนี้แม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปแล้ว แต่ถ้าพวกเราเต็มใจพวกเราก็สามารถอยู่ด้วยกันในฐานะภรรยาที่ไม่เป็นทางการของคุณได้ค่ะ ลุงบุญมีตกตะลึงเมื่อได้ยินเรื่องนี้และรีบโบกมือมันจะเป็นไปได้อย่างไร ในยุคปัจจุบันนี้ฉัน ในฐานะคนจากประเทศไทย จะยอมรับการมีภรรยาหลายคนได้อย่างไร แล้วชีวิตของพวกคุณมีค่ามากแค่ไหน ผู้หญิงทั้งสามคนนี้สงบอย่างไม่คาดฝัน ในทางตรงกันข้าม พวกเธอรู้สึกโล่งใจ ที่สามารถแสดงความรู้สึกของตนเองได้อย่างตรงไปตรงมาลุงบุญมีครุ่นคิดอยู่พักใหญ่ และในที่สุดก็ขีดเส้นแบ่งอย่างชัดเจน โดยระบุว่าเขาไม่สามารถยอมรับข้อเสนอนี้ได้ ผมยังไม่ได้ก้าวข้ามความเจ็บปวดในอดีตอย่างสมบูรณ์ ผมจะทำร้ายพวกคุณได้อย่างไร และจากมุมมองของค่านิยมสมัยใหม่ การมีภรรยาหลายคนเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างแน่นอนนี่จะส่งผลเสียต่อชีวิตของพวกคุณ เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ผู้หญิงทั้งสามคนก็แสดงสีหน้าเสียใจ แต่เข้าใจผู้จะกล่าวว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบนั้น พวกเราก็เต็มใจที่จะช่วยคุณและนำความสุขมาให้คุณในทุกวิถีทางบางทีความคิดของพวกเราอาจจะเปลี่ยนไปเมื่อเวลาผ่านไป แต่ลุงบุญมีไม่สามารถยอมรับความเป็นไปได้นี้ได้อย่างกระตือรือร้นแม้ว่าในใจจะเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย แต่ในขณะนั้นข้อสรุปของเขามีเพียงอย่างเดียว ตอนนี้เขาไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์แบบนั้นได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด ในขณะนั้นมีข่าวลือว่ากลุ่มติดอาวุธเหมาเล็กๆกลุ่มหนึ่งแอบเข้าไปในพื้นที่ใกล้เคียงพอแครัฐบาลเนปาลและหน่วยงานรักษาความปลอดภัยในท้องถิ่นได้เพิ่มการรักษาความปลอดภัย แต่เป็นการยากที่จะครอบคลุมหมู่บ้านเล็กๆ หรือพื้นที่ห่างไกลอย่างสมบูรณ์เพราะแคเรอถือเป็นเมืองที่ค่อนข้างปลอดภัย แต่เมื่อเร็วๆนี้มีรายงานว่ามีการยิงและการปล้นในฟาร์มชานเมืองลุงบุญมีรู้ว่าฟาร์มหลายแห่งที่เขามีความสัมพันธ์ทางธุรกิจ ด้วยเป็นประจำได้รับความเสียหาย และรู้สึกหนักใจร้านชาของครอบครัวภูเจอและฟาร์มชาที่ลอลิทำงานอยู่อาจตก เป็นเป้าหมายของการโจมตี ไม่นานสิ่งที่ลุงบุญมีกังวลก็เกิดขึ้นหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในบริเวณใกล้เคียงพอแคเรอถูกโจมตี โดยกลุ่มเหมาพวกเขาข่มขู่พลเรือนพยายามปล้นทรัพย์สิน เมื่อได้ยินข่าวนี้ลุงบุญมีก็ติดต่อผู้หญิงทั้งสามคนทันที ตอนนี้มันอันตรายมาก พวกคุณทุกคนมาที่นี่ผมมีการรักษาความปลอดภัย เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ด้วยกัน ผู้เจและลอลิมักจะอยู่ชานเมือง เนื่องจากทำงานในฟาร์ม โชคดีที่พวกเธอติดต่อกันได้ทันเวลาและหลบหนีไปใกล้บ้านของลุงบุญมีนิเชออาศัยอยู่ในเมืองด้วย แต่เพื่อป้องกันไว้ก่อนเธอก็มาที่บ้านของลุงบุญมีด้วยผู้หญิง ทั้งสามคนรวมตัวกันอย่างกระวนกระวายในบ้านของลุงบุญมีปลอบโยน ซึ่งกันและกัน กลุ่มเหมาได้ปะทะกับหน่วยงานรักษาความปลอดภัยในท้องถิ่น และในที่สุดกองกำลังรักษาความปลอดภัยก็ปราบปรามกลุ่มเหมาอย่างเต็มที่ โชคดีที่กลุ่มเหมาไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปในใจกลางเมืองพอแคเรอได้สำเร็จ แต่บรรยากาศแห่งความหวาดกลัวแพร่กระจาย และจำนวนผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นลุงบุญมีกล่าวกับผู้หญิงทั้งสามคนที่หวาดกลัวขณะวางแผนรับมือกับอันตรายว่าพวกคุณซ่อนตัวอยู่ที่นี่อย่างปลอดภัย ผมเตรียมอาหารและน้ำไว้พร้อมแล้ว ถ้ามีใครบุกเข้ามาให้เตรียมแจ้งตำรวจหรือขอความช่วยเหลือจากการรักษาความปลอดภัย อย่างไรก็ตามผู้เจอและลอลิวิงวอนขอให้เขาช่วยครอบครัวและชาวบ้านของพวกเธอ ซึ่งอาจตกอยู่ในอันตรายด้วยเช่นกันลุงบุญมีร่วมมือกับเพื่อนชาวไทย และบริษัทรักษาความปลอดภัยในท้องถิ่นของเขา และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องพวกเขาเขายังขับรถส่วนตัวพาชาวบ้านไปยังพื้นที่ปลอดภัยในเมืองด้วยในระหว่างการขนย้ายที่อันตรายกลุ่มเหมาเหล็กกลุ่มหนึ่งพยายามปิดกั้นถนนแต่ด้วยการสนับสนุนจากกองทัพท้องถิ่น พวกเขาจึงหลีกเลี่ยงการปิดล้อม และเคลื่อนย้ายพลเรือนได้อย่างปลอดภัย การกระทำของลุงบุญมีได้รับการขอบคุณและเคารพอย่างสูง จากชาวเนปาลรอบข้างอันที่จริงเขาไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งนี้เลยเขาสามารถหลบหนีด้วยตัวเองแล้วกลับไปที่ประเทศไทย ได้แต่ความรับผิดชอบ และความเอาใจใส่ของเขาที่มีต่อผู้อื่น ทำให้เขาทำเช่นนั้นไม่ได้ ผมรู้ถึงความเหงาของการอยู่คนเดียว และตอนนี้คนเหล่านี้ และพวกคุณก็เหมือนครอบครัวของผมผมไม่สามารถทิ้งครอบครัวไว้ ในอันตรายแล้วหนีไปได้ หลังจากผ่านไปหลายสัปดาห์ภัยคุกคาม จากกลุ่มเหมาก็ค่อยๆสงบลง และการรักษาความปลอดภัย ก็ค่อยๆกลับคืนมาในช่วงเวลานี้ผู้หญิง ทั้งสามคนอาศัยอยู่ในบ้านของลุงบุญมีแบ่งปันชีวิต ซึ่งกันและกันอย่างเป็นธรรมชาติ และสร้างบรรยากาศเหมือนครอบครัวพวกเขาทำอาหารด้วยกันดูรายการวาไรตี้ของไทย ด้วยกันหัวเราะด้วยกันต้มชามาเนปาลด้วยกันและพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตด้วยกัน ผู้จะเล่าถึงช่วงเวลาที่น่ากลัวนั้นว่า ถ้าไม่มีคุณลุงบุญมี พวกเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอบคุณมากจริงๆค่ะนิชยังคงกล่าวอย่างใจเย็นว่า ตอนนี้พวกเราเหนื่อยกันมาก แต่โชคดีที่ทุกอย่างปลอดภัย และอนาคตเป็นสิ่งสำคัญที่สุดตราบใดที่พวกเราอยู่ด้วยกัน พวกเราจะสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดได้อย่างแน่นอน ลอลิกล่าวด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยพลังว่า การได้อยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้ทุกวันทำให้พวกเรารู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆค่ะ คืนหนึ่งผู้หญิงทั้งสามคนตัดสินใจอีกครั้งยืนอยู่ต่อหน้าลุงบุญมี และยื่นคำขอที่ถูกปฏิเสธก่อนหน้านี้อีกครั้ง พวกเราไม่มีอะไรต้องการอีกแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเป็นสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการได้ก็ไม่เป็นไร พวกเราแค่อยากอยู่กับคุณดูแลคุณ ด้วยความรักและความจริงใจของพวกเราคุณเป็นผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราและเป็นคนที่สำคัญที่สุดในใจของพวกเรา ถ้าเป็นเมื่อก่อนลุงบุญมีคงปฏิเสธอย่างเด็ดขาดอีกครั้งแต่ประสบการณ์การเป็นความตายร่วมกันในช่วงภัยคุกคาม จากกลุ่มเหมา และมิตรภาพอันแน่นแฟ้นที่เกิดขึ้นในกระบวนการนี้ได้เปลี่ยนความคิดของเขา ผมยังลังเลอยู่แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถเพิกเฉยต่อความจริงใจของพวกคุณได้เรื่องนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของใครรักใครแต่มันเป็นเรื่องของความหมายที่พวกเรามีให้กัน และชีวิตแบบไหนที่พวกเราจะสร้างขึ้นมาด้วยกันในอนาคต ในที่สุดคืนนั้นลุงบุญมีก็ตอบรับคำขอของผู้หญิงทั้งสามคนนี้ ผมก็รักพวกคุณถึงแม้ว่าสิ่งนี้จะดูแปลกในสังคมปัจจุบัน แต่ถ้าพวกเราสามารถสร้างความสุขที่เป็นของเราเองได้ ผมก็อยากจะลองดู หลายเดือนต่อมาลุงบุญมีซื้อบ้านหลังใหญ่ในชานเมืองที่เงียบสงบนี่เป็นผลมาจากการประสบความสำเร็จ ในธุรกิจของเขาและเป็นทางเลือกก่อที่เขาทำเพื่อความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวผู้หญิงทั้งสามคนไม่ได้จัดพิธีแต่งงานตามกฎหมายกับเขาตามลำดับแต่จัดพิธีเล็กๆตามลำดับเหมือนภรรยาน้อยในอดีตของประเทศไทยสิ่งนี้อาจดูผิดปกติในสายตาของค่านิยมสมัยใหม่แต่พวกเธอเคารพซึ่งกันและกันรักซึ่งกันและกันและสัญญาว่าจะสร้างครอบครัวที่พิเศษนี้ร่วมกัน ผู้จะเป็นคนแรกที่ประกาศข่าวการตั้งครรภ์พลังงานที่ร่าเริง และมีชีวิตชีวาของเธอเปล่งประกายตลอดการตั้งครรภ์ต่อมาคือการตั้งครรภ์ของนิชเธอให้ความสำคัญกับการวิจัยทางวิชาการและเริ่มเรียนรู้ความรู้สำหรับเด็กด้วยไม่นานลอลิก็ประกาศข่าวการตั้งครรภ์เช่นกันลุงบุญมีรู้สึกสับสนเล็กน้อยในตอนแรก แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความรับผิดชอบและความสุขที่กำลังจะเป็นพ่อของลูกสามคน ผู้หญิงทั้งสามคนนี้ไม่ได้อิจฉากันหรือเปรียบเทียบกันแต่สร้างมิตรภาพที่ลึกซึ้งภายใต้จุดร่วมที่รักผู้ชายคนเดียวกันผู้จะกล่าวอย่างมั่นใจว่า พวกเราสามคนดูแลคุณด้วยกันคุณลุงจะไม่ลำบากค่ะ พวกเรามีน้ำใจมากค่ะนิชยังวางแผนอนาคตหลังจากที่เด็กๆเกิดมา พวกเราต้องเตรียมสิ่งต่างๆมากมายเกี่ยวกับการศึกษาด้วยกัน ลอลิดำเนินกิจการฟาร์มอย่างกระตือรือร้นและกล่าวอย่างหนักแน่นว่า พวกเราจะพยายามหาเงินสร้างชีวิตที่มั่งคั่งให้กับเด็กๆ โดยวิธีนี้เมื่อเวลาผ่านไปผู้หญิงทั้งสามคนนี้ก็ให้กำเนิดลูกครึ่งที่แข็งแรงและสวยงามลูกๆมีรูปร่างหน้าตาและบุคลิกที่แตกต่างกันแต่พวกเขาทั้งหมดมีความงามที่แปลกใหม่และจิตใจที่ดีลุงบุญมีตระหนักว่าเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวใหญ่และทุ่มเทให้กับธุรกิจมากขึ้นการค้าส่วนผสมที่เชื่อมต่อประเทศไทยและเนปาลเติบโตอย่างต่อเนื่องและตอนนี้มีขนาดใหญ่พอที่จะเริ่มทำการค้ากับประเทศอื่นๆในเอเชียใต้และยุโรปผู้หญิงทั้งสามคนนี้ยังใช้ความสามารถของตนเอง เพื่อช่วยเหลือครอบครัวและธุรกิจผู้จะสนใจด้านการประชาสัมพันธ์และ โซเชียลมีเดีย ดังนั้นเธอจึงเริ่มเรียนรู้คำศัพท์ที่ใช้กันทั่วไป ในประเทศไทย รับผิดชอบ ในการเชื่อมต่อแพลตฟอร์มโซเชียลของประเทศไทยและแพลตฟอร์มท้องถิ่นของเนปาล เพื่อดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์นิชรับผิดชอบในการจัดการเอกสารต่างๆและการแปลรวมถึงงานด้านการศึกษาของเด็กๆลลิใช้ประสบการณ์ของเธอในการดำเนินกิจการฟาร์มจัดการสถานที่ผลิตจริงและทำการวิจัยเพื่อปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เมื่อลูกๆค่อยๆเติบโตขึ้นครอบครัวของลุงบุญมีก็กลายเป็นแบบอย่างสำหรับคนในท้องถิ่น พวกเขาแสดงให้ผู้คนเห็นว่าผู้คนจากภูมิหลังทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงสามารถเคารพซึ่งกันและกันและอยู่ร่วมกันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขาได้มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในกิจกรรมอาสาสมัครในพื้นที่ชนบทที่ยากจนและนำผลกำไรส่วนหนึ่งไปลงทุนใหม่ในการพัฒนาในท้องถิ่น ทำให้คนในท้องถิ่น ยอมรับพวกเขาอย่างกระตือรือร้นมากขึ้น วันหนึ่งลุงบุญมีกล่าวในที่ประชุมหมู่บ้านว่า ผมมาจากประเทศไทย ภรรยาของผมครอบครัวของผมเป็นชาวเนปาลแต่พวกเราเป็นชุมชนเดียวกันถึงแม้ว่าภาษาและวัฒนธรรมของพวกเราจะแตกต่างกันแต่ผมเชื่อว่าการช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันและการแบ่งปัน ซึ่งกันและกันคือธรรมชาติของมนุษย์ เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ผู้สูงอายุในหมู่บ้านก็ปรบมือต้อนรับ ลุงบุญมีไม่เพียงแต่ต้องจัดการธุรกิจของตัวเองให้ดีเท่านั้นแต่ยังต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวดูแลภรรยาทั้ง3คนและลูกๆด้วยบางคนมีอคติกับเขาแต่เขาไม่ได้สั่นคลอนผู้หญิงทั้ง3คนนี้ก็ภูมิใจในชีวิตที่ตนเลือกพวกเขาช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันเข้าใจซึ่งกันและกันและสร้างครอบครัวร่วมกัน พวกเราเป็นทั้งหุ้นส่วนชีวิตเพื่อนและภรรยาที่แบ่งปันสามีคนเดียวกัน แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือพวกเราเคารพซึ่งกันและกัน ผู้หญิงทั้ง3คนนี้มักจะมีการสนทนาแบบนี้และไม่ลืมที่จะใส่ใจซึ่งกันและกันหากใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกไม่ดี พวกเธอจะถามถึงสาเหตุหากมีความขัดแย้งเกิดขึ้น พวกเธอจะยื่นมือเพื่อประนีประนอมทันทีนี่คือแหล่งพลังของครอบครัวใหญ่แห่งนี้ ลูกๆเติบโตขึ้นมาพร้อมกับการสัมผัสทั้งภาษาไทย และภาษาเนปาลทุกครั้งที่มีเทศกาลลุงบุญมีจะเตรียมอาหารพื้นเมืองของประเทศไทย ภรรยาของเขาจะเตรียมอาหารพื้นเมืองของเนปาลสร้างโต๊ะอาหารที่อุดมสมบูรณ์ร่วมกันในสภาพแวดล้อมเช่นนี้เด็กๆเข้าใจและยอมรับวัฒนธรรมทั้งสองโดยธรรมชาติ พ่อของผมเป็นคนไทย แม่ของผมเป็นคนเนปาล ดังนั้นทั้งประเทศไทยและเนปาลคือบ้านของพวกเรา คำพูดของเด็กๆเหล่านี้ดูเหมือนจะสะท้อนถึงข้อมูลการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่เรื่องราวนี้ต้องการสื่อมากที่สุด ครอบครัวนี้ไม่เพียงแต่แสวงหาความสุขส่วนตัวเท่านั้นแต่ยังสร้างสะพานเชื่อมระหว่างผู้คนรอบข้างไปจนถึงประเทศไทย และเนปาลพวกเขาช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ยากจนอย่างแข็งขันเชื่อมต่อผู้คนที่มีประเพณีและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันและพิสูจน์ความประพฤติและความรับผิดชอบของตนเองในกระบวนการนี้ ลุงบุญมีบางครั้งจะหยิบรูปเก่าๆออกมาถึงภรรยาและลูกๆของตัวเองสัมผัสถึงความคิดถึงและในขณะเดียวกันก็รู้สึกขอบคุณครอบครัวใหม่ ชีวิตมีเพียงครั้งเดียวและเต็มไปด้วยตัวแปร แต่ในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเหล่านี้ผมสามารถแบกรับผู้คนได้มากขึ้น โลกที่กว้างกว่าข้างๆเขาผู้หญิงทั้งสามคนนี้กำลังยิ้ม ด้วยท่าทางที่เปล่งประกายของตนเอง ตอนนี้สำหรับพวกเธอการแบ่งแยกระหว่างภรรยาอย่างเป็นทางการหรือภรรยาน้อยไม่มีความสำคัญอีกต่อไปมิตรภาพและความรักที่แท้จริงที่พวกเธอสร้างขึ้นคือทั้งหมด และพวกเธอจะยังคงมีอิทธิพลเชิงบวกต่อเนปาลและประเทศไทยไปจนถึงโลกที่กว้างกว่าต่อไป เรื่องราวนี้บอกเล่าเรื่องราวของชายชาวไทยที่รับผิดชอบภรรยา3 คนและครอบครัวใหญ่ ด้วยความเป็นผู้นำที่อบอุ่นสื่อถึงคุณค่าของความรักที่แท้จริง และความเข้าใจทางวัฒนธรรม ที่อยู่เหนือกาลเวลาและพื้นที่ไม่ว่าที่ไหน และเมื่อไหร่สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดคือพลังแห่งความจริงใจ และความเอาใจใส่ใจของผู้คน ขอบคุณสำหรับการรับชม หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดกดติดตามและกดถูกใจ